พี่เหนื่อยไหมเพคะเดี๋ยวน้องนวดให้นะเพคะ อุ๊ยหน้ามันจังเลยเดี๋ยวน้องตบหน้าให้นะเพคะ
หลังจากที่นางผีเสื้อสมุทรได้จากพระอภัยมณีมาอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาแล้ว เป็นเวลา7 ปี ก็ได้มีลูกด้วยกัน1 คนนามว่าสินสมุทรและเขาก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจนกระทั่ง
คะ หล่อไหมคะ
แม่ สนใจหนูมั่งสิ
ได้ยังไงเนี่ยแม่บอกว่ายังไม่ถึงเวลาเจ้านี่พูดยากพูดเย็นเสด็จพี่ก็เลี้ยงลูกยังไงทำไมลูกถึงนิสัยยากมาถึงมากเลยพี่ไหมคะ
ก็ลูกมันดื้อมันซนมันก็เป็นตามภาษาเด็กอย่างนี้แหละจะเอาอะไรกับมันมาก พูดแล้วพี่ก็เริ่มหิวแล้วสิดูสิเสียงท้องร้องอีกกับจักโค
น้องไปก็ได้เพคะทูลลาเพคะ เดี๋ยวแม่จะออกไปแล้วเย็นๆแม่จะกลับนะลูกนะในระหว่างที่แม่ไม่อยู่เจ้าห้ามดื้อห้ามซนและถ้าเจ้าไปกวนพ่อเจ้านะแล้วพ่อเจ้ามาฟ้องแม่แม่จะกลับมาเยี่ยมลูกเข้าใจไหม แม่ไปแล้ว
แม่เจ้าก็ไปแล้ว พ่อก็ง่วงแล้วสิเดี๋ยวพ่อขอตัวไปนอนก่อนนะแต่เจ้าอยู่ในถ้ำเนี่ยอย่าเล่นอะไรให้มันซนมากล่ะแม่เจ้ากลับมา แม่เจ้าเคี่ยนเจ้าได้พ่อขอตัวละ
จ้า แม่ไม่อยู่ให้เล่นคนเดียวนี่นะ บ้าเปล่าวะ เฮ้ย ตรงนี้ผนังแปลกๆว่ะลองผลักดูดีกว่าหนึ่งสอง แม่เฮ้ย โอ้โห ทำไมท้องทะเลมันช่างสวยงามจริงไปเล่นดีกว่าเว้ย
จึงทำให้สินสมุทรเห็นเงือกทั้งสาม
เฮ้ยตัวเองอะตัวอะไรวะ
เฮ้ยลูกยักษ์เฮ้ย
เฮ้ยมานี่จะหนีไไหน ไป
เฮ้ย จับไปอ่ะ จับไป